คุณผู้ชมฮะตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปหาของทานกันตอนเที่ยงแล้วกันแต่ว่าอาจจะ
ครับ
เป็นกรุงเทพเนี่ยไปลำบากหน่อยนะเพราะว่าอาหารที่จะพาไปเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ครับ
อืม
ชามยักษ์แค่ไหนจะพาไปดูกันนะฮะเขาบอกว่าขนาดของชามเนี่ย1 ฟุตครับน้ำหนักของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเน็ตอยู่ที่3
ครับ
กิโลกรัมเขาขายกันอยู่ชามใหญ่ชามเนี่ยนะฮะ99 บาทคือแชร์กันได้ครับประมาณสัก 3-4 คนเนี่ยยังพอได้แต่ถ้าเกิดว่าใครมีความสามารถทานคนเดียวได้ในร้านเนี่ยเขามีจัดโปรโมชั่นนะถ้ามาคนเดียวแล้วสามารถทำลายสถิตินะฮะ
วันนี้เรามีผู้ท้าชิงนะครับมาจากแดนไกล
คนที่เคยมาทานได้เนี่ยเขาบอกกินฟรีไปเลย
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
มีคนทำได้แล้ว6 คนฮะไวสุดนะครับ12 นาทีเองนะครับผู้สื่อข่าวเขาบอกว่าร้านนี้อยู่ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ฮะอยู่ที่ตำบลดอยแก้วครับท้าประลองก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ของเขาฮะน้ำหนักกว่า3
ครับ
กิโลกรัมใส่เครื่องใส่เส้นนะครับแล้วมีคนเคยทำได้6 คนด้วยกันทานใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีกว่าๆนะฮะก็ใครที่รู้ตัวว่าทานเร็วทานจุสามารถทำได้ทานได้3 กิโลกรัมไปร้านนี้ได้ฮะอยู่ที่ กม. 59 ริมถนนสายเชียงใหม่ฮอดนะฮะอยู่บนทางหลวง 108 ห่างจากที่ว่าการอำเภอจอมทองมาทางใต้ฮะประมาณสัก500 เมตรนะครับเขาบอกวันหนึ่งเนี่ยโอ้โหมีคนมาทานกันเยอะมากคือถ้าเกิดว่าไม่สามารถทานชามใหญ่ได้เนี่ยเขามีชามเล็กให้ทานด้วยอาจจะไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันดูฮะ
อันนี้เป็นไซส์ชามโคตรเตี๋ยวของเรานะครับ ก็ขนาดประมาณ 1 ฟุตนะครับ ในนี้ถ้าลูกค้ามาสั่งนะครับ ก็มูลค่า 99 บาท สามารถเลือกเส้นได้ 3 อย่างนะครับ สามารถเลือกเครื่องได้ 4 อย่าง และสามารถเลือกน้ำซุปได้ 1 อย่างนะครับ เวลาเราเสิร์ฟเราจะเสิร์ฟเป็นถ้วยใหญ่อย่างนี้ แล้วเราจะมีชามแบ่งให้นะครับ เพราะชุดนี้โคตรเตี๋ยวจะทานได้ 2-3 ท่าน แต่ มีเหมือนกันครับ เขาเรียกว่ายอดคนนะครับ สามารถทานหมดได้ คนเดียวนะครับ ตอนนี้สถิติที่ดีที่สุดของทาง
ครับนี่คือเจ้าของร้านนะครับคุณสราวุธแถวนั้นเขาเรียกว่าพี่เคนท้านะครับ1ชาม3กิโลกรัมถ้าเกิดรับประทานหมดภายใน12นาทีก็จะให้ทานฟรีนี่ก็เป็นสีสันที่มาฝากให้พออิ่มท้องอิ่มใจได้ช่วงเที่ยงนี้นะครับ
ครับ ครับ